อ่าต่อไปจะเป็นรายการ Lucky Draw กระเป๋า COACH หมอนใบใหญ่ มูลค่ากว่า เงินไทยก็น่าจะประมาณช็อปไทยน่าจะหมื่นสี่เก้าหมื่นหมื่นสี่เก้าถึงหมื่นแปดนะ จำราคาแน่นอนไม่ได้ ก็มีให้เลือกกันสามสีแดงเทาเหลืองแล้วก็ดำ ผู้โชคดีก็จะได้รับ ที่ได้ที่ที่ที่จับรางวัลได้ก็จะได้เลือกสีใบนี้สีใดสีหนึ่งนะ โอเคมาขานชื่อเนาะ อ่ะยี่สิบเลขเนาะตรงนี้ อ่ะ อ่ะเปิดกรงก่อน วันนี้ผู้ช่วย น้องซันหลับไปแล้วนะคะ ก็น้องแนนมาแทน อ่ะเบอร์หนึ่งเนาะ เบอร์หนึ่งคุณ โอเลี้ยงเบอร์แรกคุณโอเลี้ยงเนาะ อ่า โอเลี้ยงเบอร์สองเบบี้ เบอร์สองเบอร์สองเบบี้เบอร์สองเบบี้เนาะ เบอร์สาม นงนาก้อนพี่นงของเรา เบอร์สี่น้องพิมพ์ น้องพิมพ์โอ้โห น้องพิมพ์เบอร์ เบอร์เบอร์สี่เนาะอ่า เบอร์ห้าน้องเมย์ เบอร์ห้าน้องเมย์นะเบอร์หกนงนาก้อน again อีกแล้วนงนาก้อน อ่า เบอร์เจ็ดน้องพิมพ์ again โอ้สองสามชื่อนี้สลับสลับกันน้องพิมพ์เบอร์แปดน้องเมย์ อ่าเบอร์เก้าน้องพิมพ์
เบอร์เก้ามีจุด
เบอร์เก้า เบอร์เก้าเบอร์หกมีจุด
เบอร์เก้ามีจุด
อ่าเบอร์เก้ามีจุดเบอร์เก้าจะมีจุดคืออยู่ข้างบนนะอ่า เบอร์สิบนงนาก้อน อ่า เบอร์สิบเอ็ดน้องโอ อ่าน้องโอนะสิบสองจิ๊บซิล่าคุณจิ๊บ ของเรา เบอร์สิบสาม again โอเลี้ยง เบอร์สิบสี่จิ๊บ again จิ๊บซิล่าช็อป สิบห้าหนึ่งเลดี้คลับนะหนึ่งเลดี้คลับ สิบหก พี่ชื่นชื่นฤดี สิบเจ็ดน้องมิ้นมินตรา สิบแปดคุณจิ๊บจิ๊บซิล่า again รู้สึกจะมีแต่ชื่อเดิมๆนะ สิบเก้าโอเลี้ยงคุณโอเลี้ยงนะ ยี่สิบยี่สิบน้องเมย์อ่าต่อไปเราจะเป็นการปิดกล่องหมุนวงล้อ wheel lucky draw อ่ะแปะเราจะแปะสกอตเทปตรงนี้ก่อนเนาะเพื่อให้เราหมุนได้ลุ้นกัน ระยะหนึ่งอ่ะหมุน อ่ะเราถ่ายกันชัดๆให้ดูเลยว่าเราหมุนจริงนะ เราหมุนจริงเราแจกจริงนะ ฉลากตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะป้ายโอเค กำลังดีเนาะเราก็จะแกะสีก๊อตเทปตรงนี้ออกจังซี่ อ่าน้องแนนผู้ช่วยเอาออกสิ อ่าหลังจากแกะสกอตเทปแล้วนะ ถ้าทำการหมุนลูกไหนที่มันตกลงมาตรงนี้แล้วก็ล่วงลงไปที่รางลูกแรก หรือจะผิดพลาดตกหล่นยังไงก็ออกมาเป็นลูกแรกก็จะได้รางวัลไปเนาะ เอายางลุ้นตัวโกง หนึ่งสองอ่ะหมุน อ๋อจริงๆเราหมุนย้อนอย่างนี้มันก็ไม่ออกแล้วมันต้องหมุนไปข้างนู้น เออเราไม่ต้องแปะสกอตเทปก็ได้เนาะ มาแล้วอ่ะตัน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  หมายเลขแปดคือผู้โชคดีใครหนอเอ๊ะดูชื่อก่อน ไผ่นั่นนี่ เบอร์แปดเบอร์แปดไผ่ อ๋อน้องเมย์ได้อะค่ะน้องเมย์ น้องเมย์ได้เฉยเลย อ่ะน้องเมย์ อ่ะเบอร์แปดเบอร์แปดแอบดูก่อนน้องเมย์ อ่ะน้องเมย์น้องเมย์ได้นะลูกนะโอ้โห งวดนี้ก็ รอบนี้ก็ สองเบอร์เนาะซื้อไปเบอร์แปดกับเบอร์ห้า
โอ้แนน
โอ้เบอร์ยี่สิบด้วยเบอร์แปดเบอร์ห้าเบอร์ยี่สิบ
กูไม่เห็นขายเลยเอา
อ่านี่นะเบอร์แปดนะโอเคจ้ารับรางวัลนะบ๊ายบาย